พรีเวดดิ้งรอบ2ดาราสาวชื่อดังโพสต์ภาพหวานคู่สามีดีกรีเจ้าของโรงพยาบาล เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักแถมเธอยังได้สามีสายเปย์แบบสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบัวสโรชา โดยล่าสุด 17 ตุลาคม 2565 บัวได้โพสต์ภาพคู่กับสามี พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเหมือนได้ถ่ายพรีเวดดิ้งอีกรอบครับขอบคุณพี่บอล @banox_bon ที่ถ่ายให้นะคะ รูปสวยมากโทนสีใดๆคือ cool สุดๆ แต่ที่ดีสุดไม่พูดไม่ได้คือสามีหล่อบอกต่อค่ะบอกเขาไปว่ามีเจ้าของแล้วฮ่าฮ่าหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวมากมายไม่ว่าจะเป็นสวยหล่อมากค่ะอ้ายงุ้ยวีดมากพี่ตั้มนี่ไอดอลผมเลยน้องบัวกับพี่ตั้มน่ารักจังเลยค่ะน้องบัวน่ารักมากๆค่ะน้องบัวอายุเท่าไหร่คะหน้าเด็กมากสำหรับตั้มพิพัฒน์วิริยะเมตตากุลสามีบัวสโรชาเป็นทายาทคนที่2ของเจ้าของธุรกิจโรงพยาบาลวิภาวดี